มีภาพออกมาว่าผู้หญิงตัวจริงเราชื่อน้องแพทอะไรน่ะ
อ่าฮะ
เออ อะไรยังไงจริงไหมจริงไม่จริงยังไงบ้าง
ภาพออกมาเอ่อก็ ก็มีคุยคุยอยู่ครับ แล้วก็ตอนเนี้ยก็ เรื่อยๆนะครับ ไม่ได้ ยังไม่ได้เป็นแฟนกัน เพราะว่ามันอยู่ในจุดที่ ผมผมเป็นคนเข้าไปจีบเอง แล้วก็เหมือนกับว่าเขาก็ต้องคอยดูเพราะว่าเขาก็ยังไม่มั่นใจว่า ผมเนี่ยมีโอกาสได้เจอคนเยอะ แล้วก็เหมือนกับว่า เหมือนเหมือนผมต้องพิสูจน์ตัวเองอะว่าแบบเรา เราโอเคหรือเปล่า แล้วเราก็ถึงพอรู้สึกว่าค่อยๆคุยไปเรื่อยๆเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าถ้าวันหนึ่งเราโอเคเขาก็อาจจะเปิดโอกาสให้แบบ พัฒนาขึ้นเรื่อยๆครับ
แสดงว่าคนนี้คือคนที่เวียคุยอยู่ด้วยอยู่ตอนนี้เลยจริงจัง
คนที่คุยอยู่ด้วยตอนนี้ก็ผมผมว่าค่อนข้าง จริงจังนะ แต่ว่าผม ผมจะไม่รีบ ผมไม่อยากจักรยานล้มหน้าแหกอะไรเงี้ยผมจะค่อยๆคุยไปเรื่อยๆแล้วก็
อ่า
เหมือนเขาเป็นพี่เป็นน้องกันไปก่อน แล้วก็ คือจริงๆผมพูดไม่ได้หรอกเพราะว่าผมเป็นคน ผมเป็นคนเริ่มเข้าไปจีบเขาเองเพราะฉะนั้นเนี่ย คนตัดสินใจเป็นเป็นผู้หญิง ผมก็ผมก็ต้องรอ ว่ายังไงถ้าเกิดเขาโอเคกับผม ก็ค่อยๆคุยกันไปเรื่อยๆเพราะว่าเหมือนกับว่า คือที่ผ่านมาเนี่ยเราก็อาจจะแบบมีโอกาสได้คุยกับหลายๆคนอะไรเงี้ยแต่ว่า บางทีเราอาจจะแบบคือผม ผมผ่านช่วงเวลาที่ไม่มีแฟนมานานมาก แล้วก็พอเวลามีแฟนก็มีมีหลายปีมีนานอะไรเงี้ยแล้วพอพอไม่มีผมก็ อาจจะยังแบบเหมือนกับแบบ ลังเลแล้วก็เหมือนกับว่าบางทีอาจอาจจะรีบไปหน่อยแล้วก็อาจจะแบบพอมันไม่ใช่ก็อาจจะแบบไม่ work อะไรเงี้ยคราวนี้ก็เลยกล่าวว่า แล้วเราเข้าไปเราเข้าไปเริ่มเองด้วย เราต้องเหมือนกับว่าค่อยๆดีกว่าแบบ ถ้ามันใช่ก็ใช่ แต่ว่าเราก็ทำเต็มที่ที่สุด ตอนนี้ก็ตอนนี้ก็
อะไร
happy ดีมาก
อะไรที่ทำให้เราเลือกที่จะแบบคุยกับคนนี้จะไปจีบคนนี้เลยอะไรเงี้ย
เอ่อคือมีหลาย ๆ อย่างครับที่ที่ ที่ที่เราคิดว่าเขา ใกล้ๆกับเราที่เราที่เรารู้สึกว่า เราเราชอบในสิ่งที่เขาเป็นหรือว่า เอ่ออุปนิสัยอะไรเงี้ยเรื่องของ หลาย ๆ อย่างผมว่าเวลาเราเจอคนสักคนหนึ่งที่
อ่า
ที่รู้สึกว่าเราชอบหรือเราอยากจะแบบรู้จักอยากจะคุยด้วยเนี่ยทุกคนจะรู้เองว่าคนนี้แหละอะไรเงี้ย
เท่าที่คุยแล้วทางเขาน้องมีแนวโน้มว่าจะใจอ่อนไหมคะเวีย
ก็ ไม่ค่อยนะ
เฮ้ย <laughs> ทำไมล่ะ
ก็ก็ไม่หรอกครับก็ก็ถือว่าดีครับ ก็ถึงมีโอกาสมีโอกาสได้เจอกันมีโอกาสได้แบบ ทานข้าวบ้าง มีโอกาสก็ผมก็เปิดปกติคือเราก็เหมือนกับว่าไม่ได้แบบปิดหรือว่าซ่อนเขาไว้ที่ไหนอะไรเงี้ยเพียงแต่ว่า
ไม่ผิด
ต้องค่อยๆค่อยๆคุยกันไปเรื่อยๆเพราะว่าเราไม่รีบร้อนอย่างที่บอกผมพอรีบร้อนไปแล้วเดี๋ยวมันกลัวมันจะแบบ
อ่า
ไม่ไม่ work ครับ
มีมีเผื่อเผื่อใจไหมคะว่าน้องก็อาจจะไม่ say yes
ก็ เราก็เต็มที่อ่ะถ้าถ้าถ้าเราคิดว่าเราแบบพร้อมเรา ตอนนี้เราก็คิดว่าเราก็ถือว่าเราก็เหลือตัวเราเองที่เราพร้อมหรือเปล่า เรื่องอาชีพหรือว่าเรื่อง นี่เราก็เราก็โอเคเริ่มเริ่มโอเคขึ้นเรื่อยๆเริ่มแบบเหมือนกับก็ พื้นฐานเราเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยแต่ว่าอยู่ที่ตัวเราว่าเราโอเคไหมเราพร้อมที่จะแบบ ดูแลเขาได้หรือเปล่าไม่ใช่ว่าพอไปจีบจีบเขาเสร็จปั๊บพอเขา พอตกลงปุ๊บเสร็จเราแบบอยู่ดีก็แบบไม่พร้อมทั้งนั้นหรืออะไรเงี้ยมันก็ขึ้นอยู่กับผมว่าผมเนี่ยเต็มที่หรือเปล่า
ปกติเวียจะไม่ค่อยชัดเจนเรื่องนี้เท่าไหร่ทำไมครั้งนี้ดูแบบว่าโอ้เปิดเผยจริงจังเออ
รู้สึกมั่นใจว่าคนนี้คนนี้
เออ หนึ่งคือผม ผมรู้สึกว่ามันก็ คง คือมันคงมันคงพอดีอ่ะคือจังหวะอะไรอย่างมันอาจจะพอดีครับจังหวะที่ ผมรู้สึกว่าผมเริ่มแบบเริ่มโตขึ้นเริ่มแบบทำธุรกิจ นะครับเหงื่อเยอะ ร้อนมากเริ่มทำธุรกิจอะไรมากขึ้นเริ่มรู้สึกว่าตัวเองก็ ก็โตขึ้นด้วยครับแล้วก็เหมือนกับมีความพร้อมมากขึ้นแต่ก็ไม่รีบนะครับก็ยังมีโอกาสเพราะผมก็เพิ่งยี่สิบเจ็ดแต่ว่า คือก็ไม่อยากให้ไป ไปเยอะกว่านี้มากแล้วแบบถ้ามีโอกาสได้คุยตอนเนี้ยแล้ว ได้คบกันได้ใช้เวลาศึกษากันนานๆเนี่ยผมว่ามันน่าจะดีแค่ขอนแก่นเนี่ยครับ ครับก็ ก็ดีครับถือว่าคนนี้ก็ถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมเต็มที่เต็มที่มาก
คุณแม่ปลื้มไหมคะ
ฮะ
คุณแม่ปลื้มไหม
แม่ผมอะครับ
บอกหรือยังดีกว่า
เคยเจอครั้งเดียวนะครับแต่แม่เขาก็ คือแม่เขาเขาจะรู้สึกดีกับทุกคนที่ที่ที่ผมรู้สึกดีด้วยเพราะว่าแม่เขา จะเป็นคนแบบชิลๆครับ
แปลว่ากับคนนี้เวียดูมองไกลว่าแบบอยากคุยไปเรื่อยๆจนถึงแบบทำมองอนาคตเลย
มองอนาคต
ก็ ก็คุยไปเรื่อยๆก่อนเนี่ยก็คือเรา เราไม่ได้เหมือนกับว่ากะเกณฑ์อะไรมากมายคือเราบอกว่าให้ปล่อยให้มันเป็นตามธรรมชาตินะคือมันจะเป็นไงก็แล้วแต่แต่ว่าเราก็ต้องเหมือนกับว่าเวลามีเรื่องแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยเวลามีนักข่าว รู้ แล้วก็อะไรอย่างเงี้ยคือเราต้องเข้มแข็งว่าเฮ้ยเราก็ต้อง เอ่อเหมือนกับ เตรียมอะเตรียมที่จะแบบเฮ้ยเราต้องมีการแบบตอบคำถามหรือเปล่าหรือว่า จะจะมีรูปออกมาอีกไหมหรือว่าอะไรเงี้ยก็ต้องว่าเออก็ต้อง ก็ต้องเหมือนกับว่า
เขากังวลกับข่าวไหมอะเวียพอเวลามีภาพมีข่าว
ก็ผมว่าก็ผมว่าถ้าเป็นคนที่อยู่นอกวงการก็คงมีบ้างอ่ะเขาก็อาจจะแบบเกรงๆอาจจะแบบ เอ๊ะแล้วมันจะเป็นยังไงแล้วมันจะแบบไปขุดคุยอะไรมากหรือเปล่าซึ่งผมว่าก็ไม่หรอกเพราะพี่นักข่าวก็ก็โอเคถ้าแบบถ้าเราแบบตอบ ที่เราตอบเออเราเราโอเคคือเราไม่ได้แบบปิดบังมากมายเขาก็จะเหมือนกับว่า เขาคงรู้สึกดีกับเราด้วยเห็นเรามีความสุขอะไรเงี้ยคงไม่ได้ไปวุ่นวายอะไรกับ เธอหรอกถ้าเกิดเขาจะวุ่นวายเดี๋ยวพี่บอกว่าให้มามาถามพี่ดีกว่า แล้วพอถึงเวลาที่เขาโอเคกับผมเมื่อไหร่เนี่ย มันก็คงออกมาคุยเองแหละ
เขากลัวไหมกับข่าวก่อนหน้านี้ของเวียทั้งข่าวสองสาวอะไรเงี้ยเขามีถามไหมอะคะ
ก็คงกลัวบ้าง ก็ถึงบอกว่าเขาเลยยังไม่แบบตัดสินใจที่แบบจะแบบ
เออ
โอเคกับว่าเฮ้ยสรุปเราคบกันนะอะไรเงี้ยก็เลยเขาเลยเขาเขาเลยยังไม่ตัดสินใจตรงนี้ ก็เลยขอดูพี่ไปเรื่อยๆก่อนแล้วกัน
อันนี้ดูเขาดูมานานแค่ไหนแล้วเวียแค่ไหนแล้วนานสัก
ก็คุยกันได้ประมาณสักสองเดือนแล้วครับ
แฟนคลับเวียว่าไงบ้างเพราะได้ข่าวก็ห่วงเวียอยู่เหมือนกันไม่อยากให้มีแฟน
แฟนคลับผมห่วงอยู่แล้วครับเพราะเขา แต่เขาก็เหมือนกับว่าเขาก็เคยคุยกับผมนะเขาบอกว่า เขาก็เขาก็โตๆกันแหละเขาก็เหมือนกับว่าเปิดกว้างว่าเออถ้าเกิดว่าเวียแบบมีความสุขที่แบบ เวียเหมือนกับว่าเวียรู้สึกดีกับใครเขาก็รู้สึกดีด้วย แต่มีบางคนที่แบบ ก็ยังแอบจิ้นละครอยู่ก็ได้ครับเพราะละครเพราะตอนนี้ก็ก็เราก็ยังไม่ตกลงเป็นแฟนกันเพราะผมก็ยังไม่ได้ถูกเขาเลือกเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็สามารถจิ้นละครกันไปได้ไปเรื่อยๆครับ